กลับมาแล้วครับพี่น้องชาวไทยเรายังอยู่กับหญิงรัฐานะนักแสดงสาวสุดฮอต ที่นาทีนี้เธอฮอตจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบทคุณบุญเนื่องนะครับในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีจันดาราเวอร์ชัน 2012 ของหม่อมน้อย ล่าสุดยังรับบทบาทใหม่ในการปั้นฝันให้กับเด็กๆอีก 7 คนนะครับของเวที The Trainer ปี 4 อีกด้วย ต้องถามหญิงว่าปวดหัวไหมครับกับการดูแลเด็กๆ
เมื่อกี้ประมาณกี่วินะพี่วูดดี้ปวดหัวไหม
อ๋อจะบอกเด็กๆเข้ามาในฉากนี่ผมพาราไป4 เม็ดนะครับพูดเล่นๆน่ารักมากครับทุกคนขอต้อนรับน้องๆจาก The Trainer ปี 4 นะครับ มากันครบเลยทีเดียวแนะนำตัวหน่อยดีกว่าจากฝั่งนี้ครับ
ค่ะชื่อวุ้นเส้นค่ะ
วุ้นเส้น
ชื่อน้องอันอันค่ะ
อันอัน
ชื่อน้องเจมครับ
เจม
ซันเดย์ครับ
ซันเดย์
เฟย่าค่ะ
เฟย่า
น้องว่านค่ะ
ว่าน
คนครับผม
คนนะน้องเฟย่า
ค่ะ
นี่เป็นของใคร
หญิง
ของคุณเองนะฮะ
ค่ะ
ต้องหิ้วตุ๊กตาบาร์บี้ไว้ตลอดเหรอครับเฟย่าครับ
ตั้งที่ตลอดเหรอคะเฟย่า
อันนี้มันก็เปิด
นั่นนั่น
อ๋อ
แล้วไงอีก
กดหัวใจข้างหลังใช่ไหม
ยังไงครับ อ๋อ สาม เด็กเดี๋ยวนี้นี่มีของเล่นแบบไฮเทคมากเลยนะครับ แล้วคู่กับเทรนเนอร์เดี๋ยวก่อนใครคู่กับใครบ้างของคุณเป็นคู่กับใครครับ
มัมลาโคนิค่ะ
คุณมัมลาโคนิคู่กับใครครับ
พี่ตั๊กสิริพรค่ะ
ตั๊กสิริพร
พี่คัตโตะครับ
คัตโตะนะครับ
พี่เจเจตรินครับ
เจนะครับคู่กับใครครับ
เฟย่าคู่กับใครคะ
พี่ยาย่าหญิงค่ะ คู่กับพี่ปั่นค่ะ
พี่ปั่นนะครับ
คู่กับพี่โรสรินทิพย์ครับผม
โรสรินทิพย์นะครับโอ้โหในครั้งนี้ต้องถามว่าใครแสบสุดเอ่ยถามเด็กๆก่อนดีกว่าใครแสบสุดครับ
ใครแสบสุดคะ
เจมส์ค่ะ
เจม
ไม่ผมกับพลตัวแสบตัวแสบชอบ
LMFAO
คือแสบทุกคนแต่ถามว่าถ้าถามว่าเล็กสุดของแต่ละฝั่งก็จะเป็นน้องเจมส์กับเฟย่าแต่ว่าทางอย่างน้องๆผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะโตละเขาก็จะแบบว่ารู้ละต้องทำอะไรอย่างเฟย่านี่ก็จะดุกดิกดุกดิกหน่อยอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวถามอะไรครับ
แต่พวกผู้ชายโตๆผมพลนี่พวกนี้ก็ยังบ้า LMFO อยู่นะครับ
นี่
Sorry for body rocking
LMFO นะคุณผู้ชมเดี๋ยวถามพลหน่อยพล
นู่นครับ
ถามนิดนึงพลนะพี่ผู้ที่เห็นโปรไฟล์บอกว่าเนี่ยคนที่ชอบไปวัดไทยมากๆใช่ไหมไหนลองเล่าให้ฟังสิครับเข้าวัดเหรอฮะหรือยังไง
เข้าวัดครับผมว่าบางคนเขาก็ทักผมว่าเอ๊ะพ่อแม่พาเข้าวัดเปล่าไม่ใช่ลูกเป็นคนพาพ่อแม่เข้าวัดเอง
ทำไมถึงชอบเข้าวัดเพราะอะไรครับ
มันเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ถูกครับผมเพราะว่ามันเป็นแรงศรัทธาที่แบบมีมาตั้งแต่อายุ4 ขวบครับผมแล้วก็ เข้าไปเนี่ยมันรู้สึกดีอะรู้สึกแบบโล่งใจรู้สึกเหมือนว่าเรามีแบบพลังอะไรสักอย่างเข้ามาช่วยตัวเองในการทำสิ่งใดๆก็ตามที่เราอยากให้มีผลหรือสำเร็จลุล่วงไปด้วย
โทษนะครับคุณอายุ 20 เท่าไหร่ครับ
อายุ 11ครับผม
11โอ้คิดได้นะเด็กเดี๋ยวนี้ตอน 11 เราคิดได้ไหม
กระโดดหนังยางนั่งร้อยหนังยาง
ตอน11ผมยัง วิ่งเล่นรอบบ้านอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม มีคนชอบเซลีนดิออนด้วยใครชอบเซลีนดิออน นะครับ ชอบเซลีนดิออนเพลงไหนครับชอบเพลงไหน
To Love You More ค่ะ
ลอง sample ให้พี่ฟังนิดนึงได้ไหมเอ่ย
I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more.
เมื่อกี้จะร้องจบเพลงแต่เราไม่มีเวลานะครับแหมเสียดายจริงๆเฟย่าได้ข่าวว่าแต่งหน้าเองได้ด้วย
แต่งหน้าเองใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
แต่งแบบ
นะฮะนอกจากจะร้องเพลงได้แล้วนี่แต่งหน้าเองได้ด้วย
เขามีคลิปใน YouTube สอนแต่งหน้า
จริงครับเปล่า
ไปลอง search ดูเฟย่านะคะใน YouTube นี่
นี่ เออ
นี่บ้านหนูเองค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยแหละจริงตอนโดนจับคู่กับเฟย่าแบบตอนแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็แบบว่าน้องเขาก็เด็กมากคือตัวเล็กมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเขามีความสวรรค์แล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่อาจจะมีสมาธิสั้นนิดนึงก็ต้องค่อยๆแบบว่าสอนเขาช้าๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นเด็กที่มีคือเห็นอย่างเงี้ยพอถึงเวลา on stage จริงเขาสู้มากเขาแบบว่าเป็นอีกคนเลยเขามีสมาธิมาก
เขาบอกว่าทำงานกับเด็กเนี่ยบางทีอาจจะปวดหัวได้ถามหญิงเป็นยังไงบ้างทำงานกับเด็ก
ปวดหัวไหมก็ มีบ้างเพราะว่าถ้ารวมกัน7คนเนี่ยจะปวดหัวมากเพราะแต่ละคนก็จะมาละ The Avenger ละบางคนบาร์บี้มาละบางคนคือก็จะมีหลายเรื่องมากค่ะในทุกเสาร์นะเห็นไหมก็จะแบบว่าแต่ว่าทุกวันเสาร์ก็จะมีพี่ๆอีก6คนที่คอยช่วยหญิงอะไรเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เจหรือพี่ตั๊กทุกคนก็จะสนุกอะค่ะ
เฟย่าชอบส่งจูบด้วยใช่ไหมคะยังไงฮะโชว์ให้ดูสิครับ
เฟย่า can you go crazy?
Go crazy. เรียกว่าท่าบ้าบ้าบอนะครับ น้องซันเดย์น้องซันเดย์นะมีฉายาเท้าไฟตัวน้อยใช่ไหมครับร้องเพลงแรปเก่งมากพี่เจเจตรินปลื้มสุดๆไหนลองร้องโชว์สิครับแรปสักนิดนึง
โอเคถ้างั้นเราเป็นเพลงประมาณนี้หรือเปล่านะครับตรงเธอจะชอบยังไงล่ะเนี่ยจะเลือกอะไรไปให้เธอลาเลือกยากเลือกยากก็ทำไมน่ะสีที่เธอชอบจะเลือกจะม่วงสีที่เธอชอบคิดว่าม่วงน่ะสีนี้มันจะเท่มันจะเท่มันจะเท่ไหมเนี่ยพูดโน่นพูดนี่เธอจะชอบไหมน่ะพอเราถึงที่บ้านเธอจะชอบเธอจะมาไม่ล่ะพูดดีก็ไว้คิดว่าชอบน่ะ
เมื่อกี้
เขามีลูกคู่นะ
ลูกคู่
นี่เขามาคู่กันนะ
นี่ยักษ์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 เจมชอบยิมนาสติกใช่ไหม
ใช่ครับ
ระหว่างร้องเพลงกับเป็นนักกีฬาอยากเป็นอะไรมากกว่ากันเวลาเราโต
ถ้านักร้องไม่ได้ก็เป็นนักกีฬาครับ ถ้านักกีฬาไม่ได้ก็เป็นนักร้องครับ
ก็เป็นนักร้องมันก็ต้องอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> น้องอันอันนะฮะเป็นตัวแม่นะครับเขาเรียกว่า เป็นตัวแม่เสียงดีนะครับตอนที่ออดิชั่นทำไมถึงร้องเพลงของครูอ้วนล่ะครับเพราะอะไร
ก็ครูหนูให้ลองมาร้องค่ะแล้วหนูก็ชอบเพลงนั้นด้วยค่ะ
สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ1 2 3
หลีกหนี เพียงใด ให้ไกลตา ไม่ยอมนำพาไกลดวงใจ
โอ้โห เด็กอย่างนี้ไปไกลมากนะ
คือเราอะทุกครั้งเวลาเราได้โจทย์มาเราจะเริ่มเครียดแล้ว เอายังไงดีล่ะ ถ้าเด็กร้องดีกว่านี่เราก็แย่นะเราเป็นนักร้องเป็นอาชีพเลย
เอาล่ะวุ้นเส้นได้คู่กับพี่มัมใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างพี่มัมสอนอะไรบ้างไหม
ก็สอนเรื่องประสบการณ์ค่ะ แล้วก็การร้องคู่ว่า คือพี่มัมบอกว่าหนูอะร้องคนเดียวมาบ่อยค่ะ แล้วก็เลยต้องสอนว่าเวลาที่เราร้องคู่เราต้องมองหน้ากันค่ะ ถ้าเราร้องคนเดียวนี่ก็จะทำให้ ดูเหมือนกับว่าเราอยู่บนเวทีคนเดียว แล้วก็เหมือนไม่สนใจค่ะ เหมือนไม่สนใจใครค่ะ
นะครับ เอาละครับ นี่ก็คือชมหน้าของน้องๆ จาก The Trainer ปี 4 นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนหนึ่งใน The Trainer ก็อยู่กับเราด้วยก็คือยาย่าหญิงนะฮะ เอาละครับ ฝากไว้นิดนึงสำหรับรายการ The Trainer และการติดตามชมได้นะครับ
ทุกทางช่อง 9 นะคะ ทุกวันเสาร์ก็โหวตกันได้เลยนะคะ น้องๆก็จะเป็นที่ 1 ที่ 2 เรียงมาเลยนะคะ ที่ 1 น้องพลนี่มาเลยอันอันที่ 2เฟย่าที่ 3 นะคะอ้าวว่านโทษค่ะ <laughs> ว่านที่ 2 นะคะเฟย่าที่ 3 นะคะซันเดย์ที่ 4ทำท่าด้วย แล้วก็เจมส์ที่ 5 นะคะอันอันที่ 6 นะคะ แล้วก็น้องวุ้นเส้นที่ 7 น้องหญิง <laughs> ไม่ใช่
หญิงไม่เกี่ยว แต่ได้ข่าวว่ารู้สึกจะมีที8อีกคนหนึ่งและคลิปของเด็กคนนี้ดังมาก
ที่ 8เหรอ
24 ชั่วโมงที่ผ่านมาจริง ๆ คุณอาจจะแพ้เขาได้ถ้าเขาเป็นหนึ่งใน The Trainer เด็ก The Trainer เดี๋ยวมาดูกันว่าโฉมหน้าของเด็กคนนี้เป็นยังไงพักกันแป๊บนึงครับ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดู กลับมาแล้วครับยังอยู่กับน้องๆ จาก The Trainer ปี 4 และยายาหญิงนะครับ ต้องขอบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งนะช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาดังมากใน YouTube เด็กไทยนี่แหละครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้สมัคร The Trainer ปีนี้นะอาจจะเป็นหนึ่งในน้องๆ The Trainer น่าจะเป็นคนที่ 8 หรือเปล่านะครับอ่ะพร้อมจะดูหรือยังว่าเด็กคนนี้เป็นใคร คุณไม่น่าจะรู้จักเขานะว่าพี่เองก็ยังไม่รู้จักชื่อเลยครับว่าตอนนี้ทุกคนก็ตามหาชื่อก็อยู่ไปดูภาพนี้ครับ นี่คือน้องคนหนึ่งนะที่ถ่ายคลิปเดี๋ยวขอเสียงหน่อยแล้วกัน คือ แอบถ่ายอยู่ที่บ้าน แล้วก็กลัวว่าแม่มาหรือเปล่า แม่แอบดูอยู่หรือเปล่ากลัวแม่จะเห็นนะครับเพราะว่าถ่ายเอง ลองฟังเสียงหน่อยดีกว่า คุณว่าร้องจริงหรือว่า lip sync อ่ะ ทุกคนบอกว่า lip sync เนี่ยกลัวแม่มา แม่มาเปล่าวะเอ๊ะแม่มาเปล่าเนี่ยอ๋อแม่ไม่มานะอ่ะถ้าแม่ไม่มาก็จัดหนักร้องต่อเลยไป
แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรัก
โอ้โหภายในของเขานี่ออกมานะครับโตขึ้นก็จะเป็นนักร้องที่มาดแมนแน่ๆนะครับ ดูเห็นแล้วชัดเจนเลยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าน้องคนนี้ชื่ออะไรอยู่จังหวัดไหนนะฮะถ้าหากว่า
เดี๋ยวแม่มา
น้องหรือครอบครัวดูอยู่ช่วยแจ้งเรานิดหนึ่งนะอยากจะทราบชื่อจริงๆว่าโตขึ้นนี่น่าจะเป็นวิทนี่ได้เลยนะ
inner เขาดีมากเห็นไหม
เหมือนวิทนี่ฮิวสตันเข้าสิงเลยนะฮะ
อย่างนี้เลยนะเนี่ย
เอาเลยครับ8โมงเช้า44 นาทีเราคงจะต้องลาแล้วล่ะครับ ให้ฝากไว้นิดหนึ่งดีกว่าสำหรับ The Trainer ปี 4
ก็สำหรับ The Trainer 4 นะคะ ก็ใครที่รักน้องๆนะคะ ก็มาดูกันได้นะคะ เราโชว์กันสดๆ กับเทรนเนอร์ทั้ง 7 คนรวมถึงหญิงด้วยนะคะทุกวันเสาร์นะคะ
ครับ
เวลา 9 โมงนะคะที่ Stu Westwood นะคะ ก็รัชดา 34 นะคะ
ครับ
ก็มาเจอกับน้องๆ ตัวจริง ๆ ได้เลย 32 ก็เข้าได้ลูกเข้าได้ทั้ง 32 34 นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ
เข้าได้
อ๋อ 30 ก็เข้าได้
พวกเราไปโชว์ก่อนจบครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขออีกนิดนึง
เดี๋ยวพี่ขอพูดอีกนิดนึง
มันมีผลกับคะแนนนะลูกมีผลกับคะแนนนะคะก็โหวตมาได้นะคะ ก็กด T แล้วก็ตามด้วย number ของน้องแต่ละคนนะคะ มาที่ 4111929 ค่ะ
เอาล่ะปิดโชว์ปิดโชว์
อ่ะปิดโชว์
ปิดโชว์ปิดโชว์
One, two, three.
Go.
I'm sexy and I know it.
ตอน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  I'm sexy and I know it ตอนตอนตอนท่าเดียวเหรอ
ท่าเดียวเองเหรอ
ท่าเดียวเหรอ I know it มันต้องอย่างนี้ สวัสดีครับ